มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ใหญ่น่าเคารพในวงการคนนี้โพสต์ถึงใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ทั้งวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ หลังออกมาเปิดใจยุติสถานะแฟนกับนายณภัทรกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ล่าสุดทางด้านผู้จัดชื่อดังฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา หรือว่าดีเจพี่ฉอดได้โพสต์อินสตาแกรมนะคะ เผย ภาพนั่งข้างๆใบเฟิร์นจับมือกันตลอดเวลาพร้อมด้วยแคปชั่นระบุว่ากำลังใจเล็กๆ #ทองประกายแสดและแท็กไปที่ใบเฟิร์นค่ะ สาวใบเฟิร์นคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณนะคะพี่ฉอด ผู้ใหญ่น่าเคารพในวงการคนนี้โพสต์ถึงใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ